ปูลงไป
ดูอีกกันนะจ๊ะ เริ่มล่าลอยไปยาย
ยาไม่ถูกเลย
ไหนโชว์สิ
ต้นอย่างเงี้ยนะ
มันพากันเอาอย่างอยู่หนามันคือนั่งขามาค่ะ หรือมันหลาย
ไหนเหรอ
ใส่
เอาวะ
โชว์สิ
ตัวเท่า เห็บหมาน่ะ
ถ้าลึกๆ แย่น้ำให้พี่เด้อ เอาคือน้ำได้แท้คือจกโดนใส่เนี่ย โอ้ยได้อยู่
อ้าปูนี่มือไป
<laughs>
ตัวไปใส่ดิ
เออ
หลง เฮ็ดหลงหน้าแล้วเด้มึง
ตัวมาพี่ มา พี่มา นอนพี่เร็ว
ปูได้เห็น
ปุ่นมาน่ะ พามาต่างแดนต่างถิ่นไปใส่บ่เป็นเลย ดูนะคะทุกคน นี่ไงผลงาน แต่เรากลเยอะๆทำไมมันได้แค่นี้ มันไต่ออกหรือเปล่า
ไปหลงแล้วเนาะก็ยังว่าเจ้าไปใส่เขาคนหลายๆก็ได้หน่อยเด้ยังว่าอยู่
<laughs> เมื่อยละเด้ ป
ว่าเอาไปเรียนืซ้ำนี่
ด
คนใส่ปั๊บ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 อยู่
แล้วแกไป นี่เลยจ้า ไอ้ยาผลงานของเรา แต่ทำไมมันลดลงลดลง
คนใส่ปลาแป๊ะแบบแข็งเหลือหน่อย
ก้นไปแต่ว่าเหลือน้อยลงน้อยลงให้มันไตออกบุ
ไม่ลอง มาดู
ไหนดูสิตัวใหญ่หรือเปล่า เยอะ
ไม่ใหญ่ใช่ไหม
นะ
ไม่เล็กเกินไป
ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปโอเค ใส่ละ ใส่ละนู่นรูนึง ตรงโป่งนะ
ไม่หากิน
แล้วก็ย้อนมันหลายเนาะ
ฮะ
ก็ย้อนแล้วว่ามันหลายเนาะ
ตายอย่างนี้
บ้านเขาบ่มีดิ
มีตัวหนึ่งเอาแมงเลย
เพิ่นบ่เอาซะได้บุ
บอกมันหล่นออกมาเอาไปน้ำ มันมาไปเลย ตัวหน่อยไรเขาบอก
มากวนมันถิ่มจะได้
ที่หน่อยเด้อ หน่อยบ่อยากโดนเลย
เป็นรูเป็นรูไป
กบ ตัวงานตัว พอดีแล้วท่าน
เนี่ยเจ้ามันสูงไปสูงสูง
ไป
จะหลังห้องหมากันมั้ย
อ่ะยายขับผ่านก่อน
นี่แหละพวกผู้เฒ่า
มันเก่าเนี่ยมันไม่ยอมก็หันอย่างนี้
มันพากันคุ้มเอาอีหยังข้อยก็งงเลย
มันก็สิมีตัวเขาจะเอาฝุ่นตัวหนึ่ง
ใช่
นั่น เดือนกัน
เดี๋ยวสิมีตัวจะพากูหมอเนี่ย ตัวเสน่ห์พอดี ตัวเสน่ห์พอดี
ใช่
กินตำหูดอก
อีกรูนึงพี่แหม่
โอ้ยมาบือดอกเดียวคนไปเรื่อยกัน ไปเรื่อยไป มันปนเถอะ
นั่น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 
เออเดี๋ยวจะเก่า เราบ่เก็บตัวเลย
คุณแม่เราเข็นจังไดแล้วบ่เมื่อยติ
บ่ได้เห็นไหนแล้วเนี่ย
เจ้าก็
นี่กบแท้ๆ
ปื๊ด
นี่กบ
หูใหญ่ข้างแน่แน่
กบบ่
เห็นแล้วเราจะได้แต่
นั่นเด็กกองแล้วนั่น สองรูนะคะทุกคน
บ้านนี้ก็ไปไกลเมื่อวัน
ไกลอยู่
ไปบ้าน
2 โล3โลคุณบุ๊ก บ่คุณ
เกิน
เกินอีกยาย ดังแก๊กแก๊กแก๊ก
นี่ไง
ไหน
ไม่สุดอย่างนี้วะ โอ้ยหูหากินมันจะหามั้งเลย
เออคุณหูหนึ่งใหญ่ๆจงโป่งอยู่ถึง
นี่ว่าแม่น มีอยู่ หามั้ง
ตัวใหญ่บ่
สับขาหลอกมันโผล่กันได้ตัวบ่ได้ ก็ยังมีกบนี่
หืมเดี๋ยววางเด้อกบได้หยัง
นิ่ม
งูบ่
ๆแม่นดอก
ลงยาไปถูก
ยายเริ่มสิเมาแล้ว ระวังเด้ออย่าตก ช็อตเด็ดนะคะทุกคนว้ายคว่ำเลยโย
ปูน
เนี่ย
เออ
เออเอา
ไปไปลูกไปไป
เรียนบ้านใด
คืออยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
เขาเห็นทางนี่บ้าน หนองบัวเลิง
บอกคือตั้งเสียงตีกลองแตกนี่ไหม
มันก็ไกลมาเนาะรถทางแหมอยู่ โค้งบ้านคูเมืองนี่ไหมเห็นไหม
ปืนหูนี่คือสั้นทะลีลงจังซั่น
กบ
หูหยังคือน่ากลัวแท้
กบ
ทำไมรูใหญ่จังเลย
โอ้จะกินมาเนาะเสียม
โอ้เจ้าของเลยไปเฮ็ด
เสียมนี่สูดิ
โอ้ยเอายากปานนั้นตัวเดียวนึง
ยังมันจะได้มาง่ายๆเลยดิ ทำนี่ก็จมเลย
ยายเราหิวหมากแล้วแล้วตำหมากเหรอคือหูใหญ่ปานนั้นซ้ำ
อ้วน ตัวใหญ่เนาะ อ้วน
เฮ้ยรูอะไรเนี่ยจะไปจกซีซัวนะ
นี่ซื้อตัวน้อย
โอ้เนี่ย คือเห็ดหูใหญ่ค่ะแกเนี่ยแท้
มันเป็นโถงจ้ะมันซาวไป
อือ
ซาวไปเว้ย
นึกว่าผงกบ ยายพักก่อนได้บัดนี้กับบักตุ
มาหลามาทางพี่
ถือว่าการในอย่างเด็กคืออยู่โดนแท้
มันจังหอมมันจังหอม
สิไปหายังห่อนๆ
ตวบ ตวบ
คนได้ยินหมดมือว่าหมดดอก
ชู ชูชู
นี่นะ
บรรยากาศท้องทุ่งนากวนปู
จังไดจังแลนน้ำมาหอดพี่มัน
พี่มื้อนี้พาตูบมาเที่ยวจตุ
ป้าดกูได้ไปกัดคอมึงอีกแล้วนี่
พุ่นน่ะ ตวบ
หือ นี่เต็มอยู่นี่
นี่เลยของเรา ได้ครึ่งทางแล้วทุกคน ให้ดูกันอีกเลยจ้า ยายเราซ้อมเหมือนเราตำหมักโจะๆแล้วพุ่น